ผมเปลี่ยนไปทำอื่นเอางี้ไหม เอางี้ไหมจีบเดี๋ยวกูจีบสาวแบบว่าจีบจริงๆจังๆเลยไหมน้องเอาไหมคือจริงๆแล้วที่ผมมา stream วันนี้คือกูไม่ได้อยาก stream หรอกแต่ว่าคือผมอยากให้คนดูช่วยอ่ะคือแบบว่าเอาเอาผมสารภาพเลยวันนี้ผมนั่งเล่น TikTok ใช่ไหมเออเอาง่ายๆน้องคือพี่อ่ะนั่งเล่น TikTok เว้ยแล้วแบบว่า คือกูเจอคนนึงอ่ะแบบโคตรสวยแบบว่าโคตรสเปกอ่ะแบบ ช่วงนี้เอาตรงๆอ่ะผมชอบแบบว่าลูกคงลูกครึ่งอะครับแบบว่าแบบ ลูกครึ่งฟันเหล็กอะครับ แบบว่า คือผมไปส่องคนนี้มาครับ ดูดิแชท ผมผมกดไลค์ให้เขาดีป่ะ เนี่ยคือผมไม่กล้าคือพี่ไม่กล้าจีบอะ ผมกด follow ไปเลยว่ากด follow ไปเลยดีป่ะน้องกด follow ไปเลยดีไหมกด follow ไปเลยดีไหมกด follow TikTok ไหมหรือกด follow อจดี follow อจดีกว่าป่ะ follow อจดีกว่าไหมอะ follow อจเหรอ อยู่คนละประเทศป่ะพี่ไม่เขาเป็นคนไทยนะผมเห็นแบบว่าเขาตอบคอมเมนต์อยู่อะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมอจอจโอเค N K N underscore T C N เออมึงรู้ว่ากู search อะไร N K N underscore เนี่ยคนดูเป็น ว้าว เชี่ย ดูดิ น้องเองว่าไงวะ follow เลยเหรอโอเคโอเคโอเคกดแล้วนะกดแล้วนะ คนดูเขาจะเขาจะคุยกับผมปะวะ follow โอเคโอเคจัดไปนี่น้องเองดู step พี่นะ step bad boy เดี๋ยวทักเลยเดี๋ยวทักเลย ทักว่าอะไรดีวะ ทักแล้วทักแล้วทักแล้ว reply เหรอไม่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  reply reply มันดูแบบว่าแบบ reply มันดูไม่จริงใจปะวะ reply ผมว่ามันดูไม่จริงใจนะทำไมเขาไม่มีรูปโปรไฟล์อ่ะ โอ้โหมีชูนิ้วกลางเขาชูนิ้วกลางให้ผมหรือเปล่าวะคนดูมึงว่าไงวะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องนี่น้องคิดเหมือนกันอะส่องไฮไลท์หน่อยได้ ว้าว ชอบที่เธอพูดไทยไม่ชัดมันก็เหมือนที่มียูบอกนั่นแหละครับน้องๆชอบที่เธอพูดไทยไม่ชัด คนดู เฮ้ยเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาเขามีผัวหรือเปล่าวะน้อง อันนี้กูไม่รู้อ่ะน้องอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนดูคนดูเขาเขาตอบผมมาแล้วว่าดีค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราต้องเราต้องดึงเชิงไว้น้องเองจำพี่ไว้โอ้โห ไม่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  ฟังนะน้องเองต้องเองต้องจำเองต้องจำคำพี่ไว้เราต้องดึงเชิงเราฟังนะอ่ะสำหรับที่พวกเองจะจีบสาวนะเองเองอยากตอบไวนะ เองเข้าใจพี่ว่าว่าถ้าเองตอบไวๆเนี่ย มันจะเหมือนแบบว่าเราวอนอะเข้าใจปะเราต้องดึงเชิง น้องเองนับถอยหลังสามสิบวิพี่หน่อย สิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองกูไม่ไหวแล้วกูไม่มีเชิงละเขาตอบ ถามเอางี้ถามชื่อก่อนดีกว่าถามชื่อก่อน ชื่อชื่อชื่อมือสั่นเลยว่ะชื่อ อะไร เหรอครับ เขาดึงเชิงกับแม่งเฮ้ยอ่านแล้ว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 น้องอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว เขาชื่อชื่อนิกกี้เหรอ ชื่อนิกกี้ เธอ อายุ เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ เขายังไม่รู้ชื่อพี่เลยเขาเขาจะถามผมกลับปะวะเอาดี ทำ เธอ อายุ เท่าไหร่นะ อืม หกวันก็สิบเก้าแล้ว เดี๋ยวอีกหกวันก็สิบเก้าแล้วแสดงว่าตอนนี้สิบแปดใช่ไหม เดาถูก อ่ะเราต้องแบบมีลูกเล่นน่ารักน่ารักน่ารัก ต้องน่ารักลูกเล่นต้องมีลูกเล่นน่ารักน่ารักทำอะไรอยู่อ่ะอุ้ยอุ้ยให้เขาพิมพ์ก่อนเขาพิมพ์อะไรเขาพิมพ์อะไร พี่ชื่อเอ้ยเอ้ยน้องเขาถามชื่อกู หน้าคุณจัด ผมบอกว่าชื่ออะไรดีวะบอกว่าบอกชื่อจริงหรือว่าบอกชื่อปลอมดี คนดูคิดว่าไงบอกชื่อจริงหรือบอกชื่อปลอมดี เราพิมพ์ แชท ไม่เป็นอ่ะ เราพิมพ์แชทไม่เป็นอ่ะ คอไหม เขาบอกว่าได้หมด เอางี้เรากดเรากดกดคอไปเลยได้ปะวะอย่างนี้คือเขาอย่างนี้คือเขาให้เราคอได้แล้วใช่ปะ ดู ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยแต่พี่หน้าคุ้น
เคยแบบว่าเคยเคยมีใครแบบว่าแบบทักมาหา หนูแล้วแบบว่าอยู่ดีๆก็คอมาเลยไหม
อืม
จริงเหรอ
อืม คนแรก
จริงเหรอพี่คนแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่ปกติเขาก็จะแบบว่า ถามนู่นนี่นั่นก่อนคุยแบบไปสักหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ย
เหรอแล้วหนูชื่ออะไรนะคะ
บอกไปแล้วอ่ะ
อ๋อพี่จำได้อยู่แล้วหนูชื่อนิกกี้ใช่ไหมล่ะ
พี่ยังไม่ตอบหนูเลยพี่ชื่ออะไร
หนูว่าพี่ชื่ออะไร หนูว่าหน้าอย่างเงี้ยชื่ออะไร
น่าดูออก จ
ใช่หนูว่าพี่ชื่ออะไร
ีนๆเนาะ ตี
อะไรนะ
เอ้ยไม่แต่มันไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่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 มีในไอจีอะแป๊บหนึ่งหนูขอส่องแป๊บ พีพีแบดบอย บอย ไม่ก็พีพี
ชื่ออะไรนะ
บอย
ชื่อบอยเหรอ
ไม่ก็พีพีอะ
พี่พี่ชื่อบอยเหรอลูก
อาจจะไม่
อ่ะให้ถ่ายอีกทีให้ถ่ายอีกที
อาจจะยัง
บอยท่าพระจันทร์
พีพี ใช่ไหม
เอางี้ถ้าพี่บอกชื่อหนูหนูจะเรียกชื่อพี่ไหม
เรียกก็เรียก ไม่ให้เรียกชื่อพี่ให้เรียกอะไรอะ
พี่ชื่อชื่อชื่อที่รัก ไม่เห็นลองเรียกเลย
เอาดี
อ่ะถ้าบอกชื่อรอบนี้หนูต้องเรียกชื่อพี่แล้วนะ
ๆโอเค
ชื่อเบบีครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ชื่อเบบีครับ
เออชื่อแบลเนาะเบบีเบบีครับ
อะไรนะครับ
ต้องมีครับด้วยใช่ไหม
ใช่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 ไหนหนูลองเรียกอีกทีนะ
เอ้ย เบบีครับ
โทษโทษขอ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 โทษแล้ว อันนี้หนูทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นกับเพื่อน
หรอ แล้วหนูเรียนที่ไหนเนี่ย
หนูเรียนมรังสิต
อ๋อหนูหนู
แต่ว่าห้ามพูดว่ารังสิตมันร้ายนี่ไม่ร้ายนะคะ
แล้วรังสิตมันร้ายแล้วหนูร้ายหรือเปล่า
ซีไม่ร้าย
จริงเหรอแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าหนูไม่ร้าย
ก็ไม่ร้าย ให้ร้ายได้ไง
อืม แล้ว หนูแบบว่าหนูมาคุยแบบว่าหนูคอกับพี่อย่างเงี้ยแฟนหนูไม่ว่าเหรอ
พี่เห็นหนูตั้งหน้าไบโอไหม
ก็ไม่มี
เออก็ไม่มีไง
หนูมีแฟนหรือยัง
ไม่มี มีตอบพี่ได้ไงล่ะ
แล้วหนูว่าพี่มีแฟนหรือยัง หนูว่าแบบพี่เนี่ยมีแฟนหรือยังอ่ะ
ยากว่ะ
หน้าพี่เหมือนคนมีแฟนเหรอลูก
อืม ก็หน้าตาดีไงพี่ก็หน้าตาดี
อะไรนะอะไรนะ
หน้าตาดี
หนูก็หน้าตาดีค่ะ
เอ้ยอย่าชมเยอะดีคืน
อืม แล้วแบบว่าปกติหนูชอบทำอะไรเหรอแบบว่าว่างๆอ่ะ
ก็ เล่นเกมฟังเพลงดูหนังไปเรื่อย
พี่ก็ชอบเล่นเกมนะ
จริงปะพี่เล่นเกมอะไร
หนูเล่นเกมอะไรอ่ะ
หนูเล่น อาร์ วี
พี่ก็ชอบเล่น อาร์ วี พี่แรงคอนอ่ะ อาร์ วี อะแบบว่าแบกหนูสบายเลยนะ
เอาดี ชัวร์ต้องมาแบกแล้ว
เดี๋ยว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 ไว้เดี๋ยวไว้เล่นด้วยแป๊บนึงนะพี่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้
คนดู คนดู คนดูมึงช่วยกูคิดดิแป๊บนึงนะผมปิดผมปิดไมค์ปิดกล้องอยู่ตอนนี้ฟังนะ ฟังนะ ไม่ผมปิดไมค์ปิดกล้องอยู่ผมบอกเขาว่าไปเข้าห้องน้ำคนดู แป๊บนึงนะกลับมาละกลับมาละกลับมาละ คนดูเชี่ย แล้วเราเราควรเราควรคุยอะไรกับเขาแบบถามสิ่งที่เขาชอบเหรอหรือว่าแบบ หรือหรือว่าแบบว่าเราค่อยๆแบบค่อยๆจีบเขาเพิ่มไปเหรอ ยังไงดีวะ ก็คือผมถามไปแล้วว่าเขาชอบทำอะไรเขาบอกว่าเขาชอบเล่นเกมแล้วก็แบบ คนดูยังไงดีวะ อยากมีผัวอาจจะยังน้องเราถามว่าอยากมีผัวไหมกับคนไม่ได้เราถามแบบนั้นไม่ได้ นอนตอนไหนถ้าเขาเราจะไล่เขาไปนอนเลยเหรอคนดูเอาเลยเหรอถามคำถามชวนเล่นเกม ห้ามเรียกเขาว่าหนูห้ามเรียกว่าลูกโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นเกมเกมเดี๋ยวค่อยเล่นวันหลังเราเรายังไม่อยากเล่นเกมเราอยากจีบเขาก่อนเว้ยอย่าไปชวนเล่นเกมน้องมาดูแมวที่ห้องผมไม่ได้เลี้ยงแมวอะดิ แค่ถามเอ้ยเดี๋ยวร้องเพลงให้เขาฟังไหมเอาปะร้องเพลงดีปะ ร้องเพลงดีปะโอเคโอเคโอเคร้องเพลงนะ แป๊บนึงขอกินน้ำก่อน พูดลงท้ายค้าค่ะได้ได้ได้โอเคโอเคมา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 ต่อไปต่อ <coughs> เสร็จแล้วค่ะ
โอเค แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
แล้ว พี่ก็นั่งเล่นอยู่เฉยๆค่ะแล้วหนูอะ
นั่ง
เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหนูมาคุยหนูแบบไม่มีคนคงคนคุยอะไรเลยเหรอคะ
อกหัก
อะไรนะคะ
เพิ่งอกหัก
ไม่มีคนคุยเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็บอกอยู่ว่าเพิ่งอกหัก
อ้าวทำไมมีคนมาหักหักอกหนูได้เนี่ย โอ้เสียใจไหม
กลัวรออะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้หนุ่มนั่นมันเป็นใครอ่ะแบบว่ามาหักอกหนูได้อ่ะ
นั่นดี เนาะ
แล้วอย่างนี้หนูแบบว่าไม่คิดถึงคนเก่าเหรอ แบบว่าคิดถึงคนเก่าอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืมไว้ก่อนเลย ไม่เราก็อย่าไปจมปากดีเขาแบบไม่เอาเราเราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้
ทำไม โอ้ แบบว่าแล้วปกติแบบว่าหนูชอบผู้ชายแบบไหนอ๋อ
ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบว่า เอาใจใส่แบบไม่ทิ้งให้แบบว่า งอมอะเก็ตป่ะแบบ ไม่ทิ้งให้เรานอยแล้วหายเองอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบคนที่แบบไม่เอาใจใส่ไม่สนใจแบบว่าแบบปล่อยอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วถ้าสมสมมุติเป็นพี่อย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพี่แบบใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นอะแบบว่า แบบแชทก็พิมพ์ไม่เป็นคอก็คอไม่เป็นอย่างเงี้ยหนูจะแบบแบบว่า นน้อยอะเปล่าอะ
อ่ะพี่พิมพ์ไม่เป็นเหรอ
แบบว่าพิมพ์แชทก็ไม่เป็นแบบคอก็ไม่เป็นอะแต่ว่าหนูบอกว่าชอบคนเอาใจใส่แต่ว่าแบบพี่คอกับพิมพ์แชทไม่เป็นเลยอะ
อะแล้วพี่กดมาโทรมาหาหนูได้ไง
ก็แบบว่าก็แบบบางครั้งไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบหนูหนูเหงาไหมล่ะ
แอบเหงาอยู่
อะ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ก็เหงาเนี่ยเห็นไหมโซฟาก็ไม่มีใครอ่าโซฟาพี่ก็ไม่มีใครเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าปัดฝุ่น
ใช่ใช่พี่ปาดฝุ่นค่ะ
อ๋อ คนอาจจะเยอะเนาะ
แล้ว หนูเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าอ่ะหน้าเหมือนลูกครึ่งเลยนะ
พี่ว่าหนูเป็นปะ
อืมพี่ว่าเป็นลูกครึ่ง ไม่ออสเตรเลียก็ฝรั่งเศสอะ
เลือกเลือกมาอย่างหนึ่งเลือกมาอย่างหนึ่ง
ฝรั่งเศส
ก็หน้าไบโอก็เขียนอยู่วะ
แป๊บนึงนะ คนดูไออันนี้มันคือธงฝรั่งเศสเหรอวะ เขาบอกว่าหน้าไบโอก็เขียนอยู่สาระนะฟังนะอันนี้สาระน่ารู้นะน้องแป๊บนึงนะ กูไม่รู้ว่ามันคือธงฝรั่งเศส แม่ง กูอย่างโง่อะคนดูสาระเลยตอนนี้ผมยังมึนอะผมไม่รู้
อ่ะแก้ว อยู่นี่นะ
ไม่เมื่อกี้พี่เจ็บคอพี่ก็เลยปิดไมค์ครับ
ไม่สบายเหรอ
อ้าวหนูทำอะไรอยู่อะ อยู่ห้องคนเดียวเหรอ
อยู่กับเพื่อนออกมาหาน้อง
อืม
เหงา อยากอยู่คนเดียวค่ะสังคม
พี่ก็เหงาเหมือนกันเรามาอยู่คนเดียวด้วยกันไหม
ไม่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นคนเดียวได้ไง
หมายถึงว่าเราก็แบบอยู่คนเดียวเราก็คอกันไปด้วยไงจะได้อยู่คนเดียวด้วยกันอ่า
อ่าโอเค
แล้วปกติแบบว่าเออ
อ่ะแล้วไหนบอกปวดคอไม่เป็น
ก็พิเศษให้หนูคนเดียวไงคะ แล้วปกติแบบมีคนทักมาจีบแล้วแบบชวนหนูโทรคุยอย่างเงี้ยหนูก็คุยหมดเลยเหรอ
ไม่
เอ้า
จะเลือกไม่หนูไม่ได้ตอบแชททุกคน
เอ้าแล้วทำไมหนูรับสายพี่อะ
ก็ เห็นหน้าพี่คุ้นๆใน TikTok อะ
พี่ไม่ได้เล่น TikTok เลยนะ
ที่แบบใน TikTok ในไอจีอะที่พี่จะชอบแบบว่าก็เหมือนอย่างที่คนนู้นคนนี้คนนั้นบอกใช่ไหม
มันก็ประมาณนั้นประมาณนั้นหนูชอบแบบคนร้องพงร้องเพลงไหมอะ
ฮะ
ชอบคนแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ชอบไหม
ชอบพี่จะร้องให้ฟังเหรอ
หนูอยากฟังไหมล่ะคะ
อยากอยากอยาก
แป๊บนึงนะพี่หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน หนูชอบเหรอแบบว่าร้องพงร้องเพลงจีบอย่างเงี้ย หนูชอบฟังเพลงอะไรคะ
เพลงจีบด้วย เพลงอะไรก็ได้แล้วแต่พี่อะ
เอ้ยแต่ว่าเหมือนเมื่อคืนอ่ะพี่ฝันเลยนะ
ฝันว่า
ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน ฝัน
อ่ะทำไมเนื้อแปลกๆอ่า
ลืมเนื้อ เอางี้หนูอยากฟังหนูฟังแบบว่ายังโอมฟังไหม
ได้ฟังฟังฟังหมดอะ
เจิดจรัสไหมเอาเจิดจรัสไหม
ได้
เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสง ไกล ก็ อาจจะยังอันนี้ซ้อมไงแบบว่าแบบว่าร้องแกล้งๆก่อนแกล้ง
วอร์มวอร์มเสียงเนาะเออ วอร์มเนาะวอร์ม
แป๊บนึงนะพี่ขอวอร์มเสียงแป๊บนึงนะ
โอเค
กูทำอะไรลงไปวะแชท แชท แชท กูทำอะไรลงไปวะ What กูทำเพื่ออะไรอ่ะ กูชอบลืมเวลา stream อยู่แล้วแบบว่าผมชอบไปหลอกคนร้องเพี้ยนอ่ะ แล้วผมทำผมอาไม่มีหวัง อะไรอาไม่มีหวังคืออะไรครับ เฮ้ยผมทำเพื่ออะไรวะ คนดู สาระเลยกูทำเพื่ออะไรวะ แพ้เสียงในหัว แป๊บนึงนะตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน พี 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 ตั้งสติ พี พี ตั้งสติ พี พี ตั้งสติ โอเค <coughs> แล้วแบบอย่างนี้หนูฟังไหมคะ แบบ
อืม
I can show you the one go round with you together แค่ผู้ชายตัวนี้ใช้ชีวิตเลยตามมาแพ้ เช็คผลงานกัน render พิมพ์ข้อความกัน ender ไม่ไกลไปจาก แบบนี้หนูฟังไหมอะ
ฟัง
แต่ว่าพี่อะร้องแบบพี่ว่าเวลาเราร้องอะแล้วคอแบบเสียงลำโพงมันแตกๆอะมันจะฟังไม่ค่อยชัดนะ
ใช่เหรอ
ใช่หนูไม่รู้สึกหรอว่าแบบเสียงลำโพงมันแตกๆอะ
อ่าใช่ใช่
แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงอะ
เออต้องทำไง
ไม่รู้อะค่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงอะหนูว่ามันต้องทำยังไงอะ
อืมเดี๋ยวหนูไปนั่งฟังพี่ร้องอ่ะ แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นไปเล่น ไปเล่นไปเล่น เอา
เราเพิ่งคุยกันเองมันจะไปแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
ไม่พูดเล่นไงก็หยอกเฉยื
อ ม
ๆบ้าใครจะกล้าไป
หนูเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยหนูทำเหมือนเจ้าชู้เลย
ไม่ครับผม
ไม่เจ้าชู้จริงเหรอ
ถ้าเจ้าชูจะมานั่งอกหักไหม
ก็จริง หนูว่าพี่เจ้าชู้ไหมคะ
เนาะ เจ้าชู้
ทำไมทำไมพี่ถึงรู้เจ้าชู้หนูรู้จากอะไรอะ
นี่ไง ก็สเต็ป การจีบของพี่อ่ะก็ดูเซียนอ่ะ เย้แว่นมานี่มา
ครับแต่เออ เอางี้นะครับนี่คือ part one ของ คืนชื่อคลิปตรงนี้ เจอกันใหม่ stream หน้าครับนี่คือ part one